สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องปากกาตัวปากกายี่ห้อ Parker นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น IM นะครับ แล้วก็รุ่น Special Edition นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวนี้เป็นรุ่น Black Edition ครับ ทุกอย่างดำหมดเลยนะครับ ปกติเนี่ยปากกาเราเนี่ยเราจะมีนี่เป็น sonnnet ปากกาเราจะมีแหนบสีเงินกับสีทองครับ ก็คือเป็น chrome หรือจะเป็น gold หรือจะเป็น pink gold ครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่นี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เขาเรียกว่า Black Edition นะครับ ตัวนี้ นะครับก็จะเป็นด้ามดำล้วนหมดเลยนะครับนี่นะครับผมจะให้ดูแล้วก็ด้ามดำรวมนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ทำเลเซอร์ชื่อก็ได้จะสวยเหมือนกันนะเนี่ยนี่คือเลเซอร์ชื่อนะครับ วิธีการเปลี่ยนไส้หมึกปากกานะครับเราก็มาดูนะครับ วิธีหมึกปากกาตัวนี้เป็นหมึกเขาเรียกว่าหมึกตัวของ rollerball คือหมึกลูกลื่นครับหมึกลูกลื่นเนี่ยของ Parker จะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2สีนะครับ แล้วก็มีทุกอย่างมี4แบบนะโอเคคือ2สีก็คือมีสีดำ กับสีน้ำเงินครับอันนี้คือสีน้ำเงินครับ ตัวนี้เป็น RB นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าแถวนี้มีแป๊บนึงครับโอเค ตรงนี้ไม่มีแล้วไม่เป็นไร เราก็พูดต่อแล้วกัน ตัวนี้คือหมึกสีน้ำเงินนะครับ เป็นหมึกของ Parker แล้วก็ Made in France แท้เลยนะครับ นี่วิธีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับว่าหมึกตัวนี้มันจะมีตัว M กับตัว F นะครับ ลองสังเกตดูนะชัดเจนไหมเอ่ย ตัวนี้คือหมึก M นะครับ เดี๋ยวผมลองซูมดูนิดนึง หมึกจะมี2แบบนะครับ ก็คือหมึกหัวหมึกเขาเรียกว่าหัวหมึกตรงนี้ปากกา ก็จะมี M แล้วก็จะมี F นะครับ คือความไม่เท่ากันตัว M เนี่ยประมาณ 0 ถ้าเป็นของลูกลื่นเนี่ยประมาณ 1.0 นะครับ แล้วก็จะมี 0.7 ก็คือเป็นตัว F นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Parker Pen.com นะครับ เป็น Made in France แท้ Made in France แท้เลยนะครับ เห็นไหมครับ Made in ฝรั่งเศสนะครับ ก็ นี่นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็เราก็หมุนที่หัวด้ามหัวออกมานะครับ ก็คือ body คือหมุนที่หัวออกมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอาออกมา อย่าลืมนะครับ ทุกด้ามของปากกาที่เป็น ballpen นะครับ สิ่งที่ระมัดระวังก็คือตัวของตัว ตัวนี้มันล็อกข้างในอยู่ สปริงครับ เห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยจะมีสปริงข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของปากกา ballpen นะครับ คืออย่าให้สปริงมันพังและอย่าให้มันเสีย แล้วก็เวลาเสียบ ไส้ปากกานะครับ ก็เสียบให้ลงช่องนะครับ ให้ลงคือหมายความว่าให้มันหัวทะลุได้ครับ แต่ถ้ามันหัวทะลุไม่ได้แสดงว่าหัวปากกาตัวเนี้ยมันไปเสียบคาล็อกสปริงนะฉะนั้นคุณต้องระวังครับ สิ่งที่สำคัญคือสปริง ถ้าสปริงเสียนะครับ ไม่มีขายนะครับ คุณต้องซื้อด้ามใหม่ครับ เข้าใจไหมครับ แล้วสปริงสามารถเอามาดัดกันไหม ผมบอกต่อว่าดัดได้ แต่ว่าค่าของสปริงในเวลาการตัดและการดัดแล้วมันจะไม่เหมือนกับสปริง standard ที่เป็นมาตรฐานนะครับ สมมุติคุณเอาสปริงปากกาลูกลื่นมาใช้นะครับ ค่ามันก็จะไม่ได้ครับ คือค่าของการสปริงที่เขาออกมาแต่ออกแบบแต่ขดออกมาเนี่ย คือเขาจะมี ขนาดมาตรฐานว่าขดกี่ขดไซส์เท่าไหร่สปริงเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมเลยบอกว่าจุดสำคัญที่สุดที่ต้องระมัดระวังของการใช้ปากกาลูกลื่นคือสปริงนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยหัวไม่มีครับเป็นแค่ส่วนที่กดนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเข้าแบบนี้ครับ หมุนเข้าไปข้างนี้ หมุนเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดแล้วเราก็มา test นะครับ วิธีการ test ของหมึกนะครับปากกาก็คือเลข8ครับ หมุนทำเป็นเลข8นะครับ เลข8ไปเรื่อยๆตอนนี้ปากกาถือว่าลื่นมากนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะไม่อินแฟลนครับ ลื่นจริงๆนะ ผมใช้ดีแล้วก็เมื่อกี้ลองปุ๊บก็จะรู้นะครับ ก็คราวนี้ก็จะมาดูกล่องนี่ กล่องเราจะมาห่อของขวัญนี่เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีกล่องครอบวิธีการใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ลืมบอกไปนิดนึง นี่ใบรับประกันรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับ เราใช้ตาบริษัทของเรา แล้วก็ตัวที่ ใบรับประกันนะครับ ก็คุณต้องไป search ที่ นี่ ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ หรือตัวที่เวลาสมมติซื้อจากร้านค้าเราหรือซื้อจากที่เรานะครับ เราจะมี QR code ให้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียน warranty ที่ร้านค้า 1 ปีเลยนะครับ ชัดเจนเลยคือเพราะว่ามันจะมีให้สำหรับลูกค้าเราที่ซื้อที่นี่นะครับ ซื้อที่อื่นไม่ได้นะครับ ก็ผมก็แนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้หมึกให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Parker รุ่น Black Edition นะครับ เป็นสินค้า Limited นะครับ คือสวยงามมากนะครับ แล้วก็จะมี 2 แบบ 1 คือเป็นแบบ ballpen 2 คือเป็นแบบ rollerball คือเปิดปลอกครับ เปิดปลอกคือใช้ตัวหมึกตัวนี้นะครับ ใช้คนละตัวกันหมึกคนละตัวนะครับ ก็ทางนี้ทั้งท่านใครมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับปากกา Parker เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ เพราะเราอยู่วงการประมาณ 19 ปีเต็มๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะครับ เวลานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ